ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคหวนคืนแดนทการตอนที่ สี่สิบเจ็ด สำหรับสายตาสารพัดนะครับความรู้สึกเหล่านั้นเสี่ยวเหยียนกลับไม่สนใจสายตาเขาหยุดนิ่งอยู่ที่บุรุษชุดเทาคนนั้นตั้งแต่พวกหุบเขาอัคคีปีศาจปรากฏกายออกมาความรู้สึกคับคล้ายคับคายิ่งทวีคูณมากกว่าเดิมพออยู่ใกล้กันอย่างไรประมุขพรรคเสี่ยวรู้สึกคุ้นเคยมากใช่หรือไม่ภายใต้นะครับสายตาจับจ้องของเสี่ยวเหยียนในสุดบุคคลลึกลับในชุดสีเทาก็กล่าวออกมาภายใต้เสียงหัวเราะที่คุ้นหูเป็นอย่างมากตอนนี้ภายในหัวของเสี่ยวเหยียนกลับผุดความคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาหลังจากสิ้นเสียงหัวเราะคนชุดคลุมสีเทาก็ค่อยเลื่อนสิ่งที่คลุมอยู่บนหัวออกไปหลังจากชุดคลุมหล่นล่วงออกมาปรากฏใบหน้าที่โหดเหี้ยมอำมหิตสายตาเสี่ยวเหยียนที่จ้องมองก็ยิ่งจ้องมองหนักกว่าเดิมและพูดขึ้นมาว่าที่แท้ก็เป็นเจ้าใบหน้าที่เผยเห็นนั้นเสี่ยวเหยียนกลับไม่แปลกใจเพราะปีนั้นเขาเป็นคนฆ่ามันกับมือตัวเองคนผู้นี้ก็คือศิษย์คนแรกของเหย่าเฉินศิษย์พี่ของเสี่ยวเหยียนอดีตจอมโอสถแห่งแดนอธการหานเฟิงนั่นเองหานเฟิงในเวลานี้ต้องบอกว่าใบหน้าแก่ชรากว่าแต่ก่อนมากมายนักและใบหน้าที่จ้องมองเสี่ยวเหยียนด้วยความอาฆาตแค้นปีนั้นถ้าไม่ใช่เพราะเสี่ยวเหยียนพังทลายแผนการของเขาจนหมดตอนนี้เขาก็คงแผ่ขยายอิทธิพลไปทั่วในแดนอธการแล้วแต่สุดท้ายเขาก็ต้องพบกับจุดจบที่แสนอนาถร่างกายกับวิญญาณถูกแยกจากกันและในจังหวะที่ร่างกายถูกแยกจากกันนั้นเขาเองก็เกือบจะถูกนำวิญญาณไปบดสลายเขาฉวยจังหวะที่ดีที่สุดกำนันเพิงแก่นมหานพให้กับเซียนพยุทธท่านหนึ่งให้ไปไม่อย่างนั้นล่ะก็ป่านนี้ก็คงจะไม่มีชีวิตรอดอยู่แล้วแต่ยังดีระดับเซียนพยุทธของตำหนักเจตพูดท่านนั้นพอเห็นว่าเขามอบไฟวิเศษให้ก็เลยส่งคนออกไปตามหาร่างของระดับบรรพบุรุษร่างหนึ่งให้เขาหลังจากนั้นให้เขาทำการกลืนกินวิญญาณของระดับบรรพบุรุษคนนั้นแล้วใช้ร่างกายของคนผู้นั้นแทนแต่ร่างกายนี้เพียงอยู่ได้ชั่วคราวเท่านั้นหลังจากนี้สิบกว่าปีร่างกายจะเริ่มเน่าเปื่อยและวิญญาณก็จะแตกสลายตามร่างกายไปแต่นั่นก็เป็นเรื่องอีกสิบกว่าปีตอนนี้สามารถมีชีวิตอยู่ได้ก็นับว่าเป็นบุญวาสนาใหญ่แล้วจากทีแรกวิญญาณต้องดับสูญไปแล้วแต่ตอนนี้กลับยังสามารถกลับมาล้างแค้นเสี่ยวเหยียนได้เนี่ยแหละคือโชควาสนาหลังจากที่เขาออกมาจากตำหนักเจตพูดเขาก็ทำการกลับมาที่แดนอธการทันทีเพื่อล้างแค้นเสี่ยวเหยียนถ้าไม่ติดว่าเขาได้ข่าวน้ำลายโพธิแปรธาตุก่อนแล้วก็เขาก็คงไปฆ่าล้างเหล่าบรรดาคนของพรรคเสี่ยวจน ลาบเป็นหน้ากองไปแล้ว ดังคำกล่าวว่าคู่แค้นเจอหน้าในตาแดงก่ำและตอนนี้หานเฟิงกลับได้พบเสี่ยวเหยียนในสถานการณ์เช่นนี้แววตาเขาอาฆาตแค้นอยากจะฆ่าเสี่ยวเหยียนให้ตายทั้งเป็นอยากจะกินเลือดกินเนื้อเนื่องจากเรื่องราวที่เกิดกับเขาทั้งหมดนั้นเสี่ยวเหยียนเป็นคนกำนันให้ตอนนี้ความโกรธความแค้นของหานเฟิงทวีคูณจนไม่รู้ว่าจะทวีไปได้มากเท่าไหร่แล้วเผชิญกับแววตาอาฆาตแค้นของหานเฟิงเสี่ยวเหยียนกลับไม่สนใจหลังจากกวาดดูบนร่างกายของหานเฟิงแป๊บหนึ่งก็พูดว่านึกไม่ถึงศิษย์ทรยศอย่างท่านถึงกับยังมีชีวิตอยู่เหลือเชื่อจริงๆนี่ต้องขอบคุณเจ้าศิษย์น้องที่ประเสริฐหลังจากนั้นหานเฟิงก็พูดต่อหากไม่เพราะเจ้าพลังฝีมือข้าคงยากจะบรรลุถึงระดับนี้คราวนี้ข้าจะกระชากวิญญาณเจ้าออกมาจากนั้นให้เจ้าริมรองรสชาติของการอยู่มิสู้ตายบ้างแววตาเสี่ยวเหยียนยังเฉยชาอยู่ครับไม่สนใจคำขู่ของหานเฟิงแม้แต่นิดเดียวต่อให้ตอนนี้หานเฟิงระดับพลังจะพุ่งสูงขึ้นแต่เสี่ยวเหยียนเองก็ไม่ใช่เด็กหนุ่มน้อยเหมือนกับปีนั้นแล้วพลังฝีมือเขาเองก็ทวีคูณสูงขึ้นเช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าเสี่ยวเหยียนในวันนี้คือคู่แข่งกล้าระดับจักรพรรดิสี่ดาวตัวจริงเสียงจริงหลายปีที่ผ่านมาเขาเคยปะมือกับระดับบรรพบุรุษมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งรวมไปถึงมีระดับบรรพบุรุษบางคนยังจบชีวิตภายในเงื้อมือของเขามาแล้วดังนั้นคำขู่ของหานเฟิงเขาเองก็ไม่ได้สนใจรวมไปถึงพลังฝีมือที่บรรลุขึ้นมาเพราะถ้าเกิดสู้กันจริงๆใครจะอยู่ใครจะตายยังไม่แน่ชัดเลยในกายเจ้าไม่มีกลิ่นอายของตาแก่นั่นแล้วจริงด้วยข้ากลับลืมไปที่แท้ตาแก่นั่นตกอยู่ในกำมือตำหนักเจตพูดคือเขาชื่นชมเจ้ามากไม่ใช่หรือเขาคิดว่าเจ้าจะคุ้มครองเขาได้ไม่ใช่หรือฮ่าฮ่าตอนนี้ดูแล้วสายตาของตาแก่นั่นยังเลอะเลือนอยู่ดีหลังจากคำพูดของหานเฟิ่งเนี่ยจบลงครับเปลวไฟสีเขียวใสเนี่ยพวยพุ่งออกมาจากร่างกายเสี่ยวเหยียนทำให้นะป่าที่อยู่รอบๆตัวเขาเนี่ยเกิดการไหม้นะครับกลายเป็นเพลิงผลาญที่โหลุกไหม้ท่วมท้นบริเวณป่าแห่งนี้ไปทั้งหมดนี่คือการบันดาลโทสะของเสี่ยวเหยียนเพราะหานเฟิ่งไปสะกิดส่วนที่ไม่ควรสะกิดเขาให้แล้ว เปลวไฟสีเขียวใสที่รุกคืบท่วมร่างของเสี่ยวเหยียนเอาไว้และดวงตาของเสี่ยวเหยียนตอนนี้ก็จ้องมองหานเฟิ่งอย่างดุร้ายความอาฆาตแค้นที่ไม่เคยมีมาก่อนปรากฏออกมาจากร่างกายของเสี่ยวเหยียนเป็นครั้งแรกคำพูดที่หานเฟิ่งพูดออกมานั้นไปสะกิดจุดเบาบางที่สุดภายในใจของเสี่ยวเหยียนเข้าให้เพราะในวันนั้นเสี่ยวเหยียนต้องมองดูเหยาเฉินถูกจับตัวไปต่อหน้าต่อตาโดยที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้นั่นคือรอยแผลที่จารึกอยู่ในหัวใจของเขาตลอดมา เยาเฉินทุ่มเททุกอย่างให้กับเซียวเหยียนบ่มเพาะเขาจากคนที่ไร้ประโยชน์คนหนึ่งในตระกูลเสี่ยวตอนนั้นกลายเป็นคู่แข่งก้าวระดับจักรพรรดิในวันนี้เสี่ยวเหยียนมองเยาเฉินเปรียบเสมือนบิดาคนหนึ่งเยาเฉินทุ่มเทเขาอย่างสุดความสามารถแต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถรอดพ้นเงื้อมือของตำหนักเจตพูดไปได้ และผลลัพธ์ชนิดนี้ไม่ต่างอะไรจากใบมีดที่กรีดแทงอยู่ภายในหัวใจของเสี่ยวเหยียนเสี่ยวเหยียนโทษตัวเองซ้ำไปซ้ำมาถ้าเขาแข็งแกร่งมากกว่านี้เยาเฉินก็จะไม่ถูกจับตัวไปถ้าเขาแข็งแกร่งมากกว่านี้เขาก็จะมีกำลังไปช่วยเหลือท่านพ่อออกมาจากเงื้อมือของตำหนักเจตพูด เมื่อเขามีพละกำลังเขาจะช่วยเยาเฉินและท่านพ่อออกมาได้เมื่อเขามีพละกำลังเขาก็จะไปหาควินเอ๋อได้ทันทีไม่ต้องแยแสภูมิหลังอันน่ากลัวของนางอีกต่อไปทว่าพละกำลังของเสี่ยวเหยียนไม่เหมือนกับของคนทั่วไปพละกำลังของเขานั้นเกิดจากเปลวไฟวิเศษยิ่งเขาอยากได้พละกำลังมากขึ้นเท่าไหร่เขาก็ติ่งกินกินเปลวไฟวิเศษมากขึ้นเท่านั้นถึงจะสามารถได้มาซึ่งพละกำลังที่เขาต้องการไฟวิเศษหลังเสร็จเรื่องนี้สืบหาไฟวิเศษใครขวางผู้นั้นตายเสี่ยวเหยียนคำรามคำพูดเหล่านี้ภายในใจ หานเฟิงเจ้าคนชั่วช้าไร้ยางอายหากไม่เชื่อเจ้าข้าเสี่ยวเหยียนไม่ขอเป็นคนเสียงของเสี่ยวเหยียนนั้นเปรียบเสมือนเสียงที่มาจากขุมนรกต่อให้เป็นหานเฟิงหรือคนจากหุบเขาอัคคีปีศาจใบหน้ายังเปลี่ยนแปลงเมื่อได้ยินเสียงของเสี่ยวเหยียนด้านข้างของเสี่ยวเหยียนเสี่ยวเอี้ยเซียนกับจือเหยียนก็หันมามองเสี่ยวเหยียนด้วยความแปลกใจตั้งแต่ที่รู้จักเจ้าหมอนี่มาเจ้าหมอนี่ไม่เคยแสดงอาการโมโหโทสะได้ถึงขนาดนี้แปลว่าคำพูดของหานเฟิงน่าจะไปสะกิดในสิ่งที่ไม่ควรสะกิดเข้าให้แล้วศิษย์น้องเด็ดเดี่ยวยิ่งแต่ใครเจ้าชีวิตข้าต้องดูก่อนว่าเจ้ามีคุณสมบัตินั้นหรือไม่ เขาอาจไม่มีแต่ข้ามีแน่นอนซุ้มเสียงที่เย็นจัดเนี่ยดังขึ้นมาเซียวอี้เซียนหลังจากนั้นก็เดินขึ้นมาด้านหน้าเซียวเหยียนหนึ่งก้าวพร้อมกับพลังสีม่วงที่เอิบอาบทั่วร่างกายพอเห็นว่าเซียวอี้เซียนเป็นคนออกโรงทางด้านของหานเฟิงใบหน้าก็ยิ่งหม่นหมองลงไปกว่าเดิมต่อให้จะเป็นเขาถ้าต่อสู้กับนางขึ้นมาก็คงจะยุ่งยากเอาการหลังจากนั้นหานเฟิงก็มองไปที่เซียวเหยียนแล้วก็พูดคำที่ยั่วยุเขา ศิษย์น้องวาสนานารีของเจ้าแม้แต่ศิษย์พี่ยังอดนับถือไม่ได้ว่าแต่เมื่อไรเจ้าจะพึ่งพารำแข้งของตัวเองบ้างอาศัยสตรีบังหน้าเช่นนี้หรือไม่กลัวทำลายชื่อเสียงของตาแก่นั่น เสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นในอึดใจถัดมาตัวเขาเองก็พูดว่าศิษย์พี่ ลูกไม้เดิมๆเนี่ยเลิกใช้ไปเถิดแม้ตอนนี้ท่านจะครึ่งคนครึ่งผีแต่อย่างไรก็เคยได้รับฉายาว่าจอมโอสถแห่งแดนอนธการฉะนั้นเนี่ยอย่าทำขายหน้าจะดีกว่าวาจาของเสี่ยวเหยียนเองก็เผ็ดร้อนไม่ใช่ย่อยทำให้ใบหน้าของหานเฟิ่งในกระตุก แล้วก็พูดขึ้นมาว่าหลายปีไม่เจอปากคอเราะร้ายกว่าเดิมไม่ทราบพลังฝีมือเจ้าใช่มีความรุดหน้าเหมือนฝีปากหรือไม่ เรื่องนี้ศิษย์พี่มาทดลองดูก็ทราบแล้วเสี่ยวเหยียนในตอนนี้ครับเข้าใจเป็นอย่างมากว่าห้ามเนี่ยหลงไปตามคำยั่วยุของอีกฝ่ายเนื่องจากนะครับถ้าเขาขาดสติเมื่อไหร่ถึงตอนนั้นมันจะไม่เป็นผลดีต่อเขาอย่างมากเขาต้องมีสติอยู่ทุกฝีก้าวในสถานการณ์แบบนี้โม่เทียนสิงที่มองดูบรรยากาศนะครับเขม็งเกี้ยวตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกตกใจเขาเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าทางด้านเสี่ยวเหยียนกับทางด้านหานเฟิงจะมีความแค้นลึกล้ำแบบนี้แต่ตัวเขานับไม่คิดจะเข้าไปแทรกได้แต่เพียงคิดในใจว่าสู้กันเลยฆ่ากันเลยยิ่งมีคนเจ็บตายมากเท่าไหร่เขาเองก็จะยิ่งได้รับผลประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นโอสถทะลวงด่านบรรพบุรุษและไหนจะมีเคล็ดผนวดวิญญาณของหุบเขาอัคคีปีศาจอีกเขาก็จะได้พวกมันมาทั้งหมดในดวงตาของผู้เฒ่าอิงซานตอนนี้มีแต่แววนับสาสมใจยิ่งสถานการณ์เป็นเช่นนี้นับจะเป็นผลดีสำหรับเขามากยิ่งขึ้นยิ่งมีการต่อสู้ในช่วงฉุกละหุกเขาก็จะหนีไปได้อย่างง่ายสบายเจ้าคิดจริงๆหรือว่าอาศัยพวกเจ้าสามคนก็จัดการกับพวกเราได้แล้วหานเฟิ่งหัวเราะพร้อมกับมองไปที่ฟางเหยียนที่ตอนนี้ระดับพลังก้าวเข้าสู่ระดับบรรพบุรุษครึ่งเท้าแล้วและไหนจะเหล่าบรรดาผู้อาวุโสอีกต่อให้เป็นระดับบรรพบุรุษพวกเขาเองก็ไม่มีปัญหาในการต่อสู้มากนัก หลังจากที่หานเฟิ่งกล่าวจบเหล่าบรรดาผู้อาวุโสนะครับของหุบเขาอัคคีปีศาจรวมไปถึงฟางเหยียนก็มายืนอยู่ด้านหลังของหานเฟิ่งพร้อมกับปลดปล่อยพละกำลังที่น่ากลัวออกมาหากยังไม่พอบวกเราผู้เฒ่าอีกคนเป็นอย่างไรขณะที่เหล่าบรรดาผู้อาวุโสของหุบเขาอัคคีปีศาจเนี่ยปลดปล่อยพลังมาเพื่ออวดศักดาจังหวะนั้นก็มีเสียงของผู้ชราท่านหนึ่งดังขึ้นมาหลังจากนั้นครับเขาปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนครับพร้อมกับปลดปล่อยพลังสภาวะเพื่อกดกำราบพลังสภาวะของพวกผู้อาวุโสจากหุบเขาอัคคีปีศาจลงไป รายเห็นเงาคนแก่ชราที่ปรากฏขึ้นกลางเหาหานเฟิงเนี่ยน่าเครียดทันใด โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ